อาตุ้ยตุ้ยค่ะ TikTok Swiss Lab Thailand ค่ะ
หญิงออนค่ะ ดวงพรจารุจินดาค่ะ
แพรชัญพัฒน์ค่ะ
วันนี้เรียนเป็นไงบ้างครับพี่ครับ
โอ้ยดีค่ะ แบบโฆษณาตัวที่เราเห็นตอนเด็กๆ แล้วมัน impact มาก ๆ เลยอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังเขาผ่านแบบอุปสรรคเยอะ แล้วก็ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์หลาย ๆ ครั้งอุปสรรคที่ผ่านมาทำให้เราถอดใจค่ะ แต่เห็นอุปสรรคของพี่เขาอะค่ะ ของอาจารย์ทำให้พี่อู๋เขาเกิดความคิดสร้างสรรค์เราได้งานใหม่ๆวันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็กว่าจะมาเป็นโฆษณาตัวหนึ่งเนาะก็ผ่านอะไรมาเยอะเลยเนาะวันนี้ก็
ใช่ก็
มีความรู้นะคะ
ใช่ก็ได้ความรู้ได้ไอเดียตามชื่อรุ่นที่เรียนเลยค่ะ The Media ก็คือได้รู้จักเบื้องหลัง
ค่ะ
เบื้องหน้าอะไรเงี้ยก็คือจากที่เราเป็นวงวงการบันเทิงเนาะก็
ใช่สื่อ
รู้สึกว่าแบบ
เลย
เฮ้ยเออมันมีมากกว่านั้น คือได้ความรู้มากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะกีตาร์สิริพิษวิมลโนนนะคะ Media สี่ค่ะ
สวัสดีครับ เอก Season ห้านะครับ Media สี่เหมือนกันครับผม
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับมาเข้าอบรม
ก็วันนี้เป็นวันที่เรียนหลักสูตรวันแรกก็เป็นเด็กดีมากอ่ะ
ครับ
ปกติหลักสูตรอื่นไม่เคยไปนะคะ ตอนเรียน <laughs> ดิฉันเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเราก็จะไปแต่ปาร์ตี้อย่างเดียว เพราะจริงๆแล้วเราทำงานอ่าฮะเราทำงานกลางวันซะส่วนใหญ่นะคะ แต่พอดีอันนี้เราตั้งใจ เพราะมันเป็นเอ่อหลักสูตรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันตรงกับเราแล้วเราต้องการหาความรู้เพิ่มเติม เรียกได้ว่าแบ่งจัดสรรเวลาให้มาเรียนให้ได้นะคะก็จะพยายามมาเรียนให้มันตรงเวลาทุกอาทิตย์
ครับ
ดิฉันตกใจมากคุณมาเรียน
อ๋อก็ก็อย่างที่บอกเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสายงานของเราด้วยโดยตรงเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับการเอ่อกับอาชีพการงานของเรา
แต่จะบอกว่าคนนี้นะคะเขาเรียนหลักสูตรเป็นครั้งแรกต้องถามเขาเป็นไงบ้าง หลักสูตรแรกในชีวิต
ก็จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณพี่กีตาร์ครับเป็นคนชวนมา นี่คือคนชวนมาเลยบอกว่าแกต้องมาเรียนเพราะว่ามันเกี่ยวกับสายงานแกอะไรอย่างนี้ แล้วก็
อืม
มาครั้งแรกนี่คือมีประโยชน์มากครับ แล้วก็เอ่อพี่อู๋เป็นผู้บรรยายบรรยายสนุกมาก
ใช่ ใช่
คือแบบมาบ่ายๆปกติจะง่วงๆนะ
เออ
มาถึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเฮ้ยมาแล้วแบบเราแบบฟังได้ตลอดเลย
เออ คือบางทีไฟมันมอดแล้วครีเอทีฟงานไม่ได้แล้วพอมาเรียนหลักสูตรรู้สึกว่ามันมีไฟขึ้นมา ด้วยเจอเพื่อนที่แบบเขาค่อนข้างประสบความสำเร็จ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆตลอดเวลารวมถึงได้ฟัง speaker เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันได้ไฟไฟในตัวเพิ่มมากขึ้น
ผมโต้งนะครับ The Media หนึ่ง วันนี้หลาย ๆ ท่านได้เห็น ปรากฏการณ์สัปเหร่อ นะครับ ซึ่งเป็น หนังที่ลงทุนไม่สูงนะครับ แต่สามารถสร้าง Impact ให้กับคนจำนวนมากได้ว่าภาพยนตร์เล็กๆเนี่ยก็สามารถสืบสานสืบทอด แล้วก็ขยายผลถึงวัฒนธรรมของความเป็นอีสาน นะครับ แล้วก็นำซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย มาสู่ประชาชนทั่วประเทศได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือก่อนที่สัปเหร่อเนี่ยจะประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยนะครับ เราก็เริ่มต้น มาจากการทำโซเชียลมีเดียเล็กๆนะครับ ก็คือการทำ Facebook แล้วก็สร้างยอดไลค์สร้างยอดแชร์ หา engagement นะครับ จนวันนี้นะครับจากหนังที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวเมื่อ หก ปีก่อนเนี่ยมีเงินลงทุนแค่ สอง ล้าน จนวันนี้รายได้รวมหนังทุกภาคในจักรวาลไทบ้านเนี่ยไม่น้อยกว่า แปดร้อย ล้านแล้วนะครับ นี่แสดงให้เห็นถึง พลังของมีเดีย นะครับ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียน The Media อยู่นะครับ ว่าสิ่งที่ท่านกำลังเรียนอยู่อาจจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต่อยอดธุรกิจของท่านก็ได้ครับ